สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับรายการครูโจ้น เล่าเรื่อง กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในวันนี้นั้น ครูโจ้นก็มีเรื่องราวดีๆที่อยากจะนำมาถ่ายทอด ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับเป็นเรื่องราวของคติธรรมความเชื่อ ในเรื่องของกรรม ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คงจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับ ในเรื่องของกรรม กรรมนั้นก็คือการกระทำ คนเรานั้น เมื่อได้กระทำสิ่งใดลงไปนั่นก็ถือว่าเป็นการสร้างกรรมขึ้นมาแล้ว ซึ่งกรรมนั้นก็มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ซึ่งคนเรานั้นเมื่อทำกรรมสิ่งใดลงไปก็ย่อมที่จะได้รับผลแห่งกรรมอันนั้น เป็นเงาตามตัว เสมออย่างมิอาจที่จะหลีกเลี่ยงได้ วันนี้ครูโจ้นก็จะได้นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกรรม โดยเสนอชื่อเรื่องชื่อตอนว่า รู้จักกรรม ทำอะไร ก็เจริญ ก็จะขอนำท่านผู้ฟังทั้งหลาย เข้ามา สู่ การฟังธรรม ในเรื่องของ กรรมกันนะครับ พระพุทธองค์ทรงแบ่งกรรมเอาไว้ ด้วยกันทั้งหมด3ประเภท นั่นก็คือ 1. ก็คือกรรม ให้ผลตามหน้าที่ 2. กรรมให้ผล ตามลำดับกรรมหนักกรรมเบา 3. กรรมที่ให้ผลตามกาลเวลา ประเภทที่หนึ่งที่ว่าให้ผล ตามหน้าที่นั้นก็ยังสามารถที่จะแบ่งออกได้อีก4ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือ 1นั้นเราเรียกว่าชนกกรรม นั่นก็คือ กรรมที่นำให้มาเกิด หรือว่า คนหรือสัตว์ที่จะมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ หรือเกิดในโลกของเรานี้ ต้องมีชนกกรรมนำให้มาเกิดถ้าไม่มีชนกกรรม ก็ไม่สามารถที่จะมาเกิดได้การเกิดของสัตว์โลกนั้น แบ่งออกเป็นสี่จำพวกได้แก่ หนึ่งนั้นคือชลา ภุชโยนิ คือเกิดจากน้ำ สัมภาวะของมารดาบิดาผสมกัน เรียกว่าสัตว์เกิดในครรภ์ ฝ่ายดีกรรมดีได้เกิดเป็นมนุษย์ ฝ่ายไม่ดีกรรมชั่วพาตัวให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เช่นช้างม้าวัวควายเป็นต้น สองนั้น คืออัณฑชโยนิ เกิดเป็นฟองไข่ก่อน เรียกว่าเกิดจากไข่ ฝ่ายดีก็ได้เกิดเป็นเดรัจฉานที่มีฤทธิ์ เช่นนาคครุฑ ประเภทอัณฑชะ ฝ่ายชั่วเช่นเดรัจฉานประเภทไก่นกทั่วไป สามนั้น เรียกว่า สังเสชโยนิ เกิดจากสิ่งโสโครกเหงื่อใคร ฝ่ายดีเช่นนาคและครุฑ ประเภทสังเสชะ ฝ่ายชั่วเช่น กิมิ ชาติมีหนอนที่เกิดจากน้ำครำ จากของปฏิกูลและเลือดไหล มัดเลนที่เกิดจากเหงื่อใครหมักหมมเป็นต้น สี่นั้น เรียกว่า อุปาปาติกะ หรือโอปาติกะ โยนิเกิดผุดขึ้นเป็นตัวเป็นตนเลยเกิดปุ๊บโตปั๊บ ฝ่ายดีก็เกิดเป็นเทพพรหมฝ่ายชั่วนั้นก็เกิดออกมาเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกเป็นต้น ทั้งหมดนี้ ท่านเรียกว่าชนกกรรม กรรมที่ให้ผลตามหน้าที่ในประเภทที่สองนั้นเรียกว่า อุปถัมภกกรรม กรรมที่คอยสนับสนุน คอยอุดหนุนจุนเจือ อย่างเด็กบางคน เกิดมาด้วยแรงกรรมหรือเศษกรรม บางอย่างผลักให้มาเกิด พอเกิดปั๊บแม่ตายทิ้งลูกไว้ให้กำพร้าแม่ ใครๆคงคิดว่าเด็กคนนี้อาภัพแม่ คงหมดอนาคต แต่ที่ไหนได้ อุปถัมภกกรรม ตามมาช่วยไว้ทัน มีคุณหญิงคุณนายรับเอาไปเลี้ยง ได้เป็นใหญ่เป็นโตก็มีเยอะแยะมากมายให้ท่านได้เห็นได้ดูกัน บางคนอุปถัมภกกรรมก็ส่งให้เป็นพระมีวาสนา ได้เป็นถึงพระราชาคณะ เป็นถึงสมเด็จบ้างก็มี บางองค์นั้นปฏิบัติธรรมได้ฤทธิ์อภิญญา ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จมรรคผลเป็นพระอรหันต์ก็มี นี้เป็นหน้าที่ของอุปถัมภก กรรมฝ่ายดี บางทีก็ทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดคิดไปว่า คนนั้นคนนี้ทำความชั่วแท้ๆ ทำไมกรรมไม่ลงโทษเขา ปล่อยให้เขานั้นลอยนวลอยู่ได้อย่างไร นั่นก็เพราะอุปถัมภก กรรมฝ่ายดียังให้ผลแก่เขาอยู่ จนเขานั้นลืมตัว ส่วนบางคนนั้นทำความดีอยู่แท้ๆ ก็กลับถูกใส่ร้ายป้ายสี ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ต้องหมดเนื้อประดาตัว ทำบุญไม่ขึ้น ไม่มีใครช่วย ทั้งนี้ก็เพราะเราไม่เข้าใจในเรื่องของกรรมนี้เอง ส่วนกรรม ที่ให้ผลตามหน้าที่ประเภทที่สามนั้น เรียกว่า อุปปีละกกรรม กรรมเบียดเบียน ทำความดีไม่ขึ้น ทำคุณกับใครก็ไม่ขึ้น ทำนองที่ว่าทำคุณบูชาโทษ โปรดสัตว์ได้บาป อุตส่าห์ก้มหน้าก้มตา เรียนหนังสือจนจบปริญญาเอก เข้าทำงานยังไม่ทันไร อัมพาตก็กินเสียแล้ว ดังที่ลงข่าวหนังสือพิมพ์ ให้เห็นบ่อยๆ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะ อุปปีลกกรรมนี้เอง ตามมาทัน ตามมาให้ผล ตามมาเบียดเบียนเขา อ้าว แล้วถ้าเป็นเช่นนี้ แก้กรรมตัวนี้ไม่ได้ หรือแก้ได้ ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรที่จะแก้ไม่ได้ การแก้มีสองอย่างด้วยกัน ก็คือหนึ่งนั้นคือการแก้ที่ภายนอก เช่นพาไปรักษาให้ถูกกับโรคทางกาย การแก้แบบที่สองนั้นก็คือแก้ที่ภายใน คือแก้ที่กรรม แก้ที่ต้นเหตุแห่งกรรม เพราะเราเคยไปเบียดเบียนเขาไว้โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ไปขอขมาลากรรมกับเขาเสีย ให้เจ้ากรรมนายเวรท่านปลดปล่อยเรา ให้เขาให้อภัยแก่เรา กรรมนี้ก็จะกลายเป็นอโหสิกรรม คำว่าอโหสินั้น แปลว่าไม่ให้ผล ไม่ให้โทษ แล้วก็ไม่เอาโทษ ไม่เอาเรื่อง แล้วก็แล้วกันไป ไปรักษาซะ เมื่อไม่มีกรรมมาครอบงำมาเบียดเบียน ไปกินยาหาหมอโรคก็หาย แต่ถ้ายังไม่แก้กรรม ยังมีกรรมอยู่ รักษาก็นานหน่อย เพราะไปแก้ที่ปลายเหตุแล้ว กรรมที่ให้ผลตามหน้าที่ประเภทที่สี่นั้นเรียกว่า อุป ฆาตกรรม กรรมตัดรอนอย่างเช่นผอ.โรงเรียน ปายุบใน ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผอ.ยังไม่ทันได้ไปรับตำแหน่งก็โดนรถชนโครมเดียวเท่านั้น ไปรับตำแหน่งเอาที่ยมโลกเสียเลย นี่เป็นเพราะ อุปฆาตกรรม กรรมตัวนี้เขามาตัดรอนเอาไว้เสียก่อน เพราะคนเราส่วนใหญ่ไม่มีใครรู้วันตาย เรารู้วันเกิดก็จริงแต่เราไม่สามารถที่จะรู้ว่า เราจะตายเมื่อไหร่ พรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้าหรืออีก10 ปีก็ไม่มีใครรู้ได้ บางคนจัดงานบวชลูกชายเสียใหญ่โต พอถึงวันบวชจูงนาคเข้าโบสถ์ยังไม่ทันข้ามธรณีประตูโบสถ์ พวกสอง เสียดับตะเกียงหน้าโบสถ์เลยไม่ได้บวชก็มี ถูกยิงตาย งานบวชลูกเลยกลายเป็นงานศพ พวกนี้ก็มี เพราะ อุปฆาตกรรมแท้ๆตามมาราวี ตามมาล้างผลาญไม่มีใครหนีกรรมพ้นเว้นแต่แก้กรรมเสียก่อน สำหรับ พระพุทธองค์ได้แบ่งกรรม ให้ผลตามหน้าที่ซึ่งได้กล่าวไปแล้วนั่นก็คือชลาภุ ชโยนิ ชนกกรรม อุปถัมภกกรรม อุปีละกกรรม และอุปฆาตกรรม สี่อันนี้เรียกว่า กรรมที่ให้ผลตามหน้าที่ส่วนกรรมในประเภทที่สองนั้นก็คือให้ผลตามลำดับกรรมหนักกรรมเบา ถ้ากรรมหนักก็ให้ผล ก่อนกรรมเบา กรรมเบาก็ให้ผลตามมาทีหลัง กรรมที่ให้ผลตามลำดับนั้นก็มีอยู่สี่ประการด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่งท่านเรียกว่า ครุกรรม กรรมหนักมากเช่น กรรมที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้า ทำลายพระสงฆ์ให้แตกแยก รวมเรียกว่าทำลายศาสนาบาปหนักเช่นเทวทัตกลิ้งหินลงมาจากภูเขา มุ่งที่จะขมายมาดฆ่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จึงถูกธรณีสูบลงอเวจีมหานรกไปในทันทีเลย แต่ถ้าเป็นกรรมฝ่ายดีก็ให้ผลในทางที่ดี ปุ๊บปั๊บรวยเช่นเดียวกัน เช่นอยู่ๆก็กลายเป็นเศรษฐีเพราะถูกรางวัลที่หนึ่งหลายใบ นี้เป็นเพราะครุกรรมฝ่ายดีฝ่ายกุศล คนจนๆกลายเป็นคนรวย คนร้ายกลายเป็นคนดีเช่นโจรองคุลีมาน ฆ่าคนมาเกือบ 1,000 คน ได้พบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นก็ได้กล่อมจิตใจขององคุลิมานจากคนร้ายให้กลายเป็นพระอรหันต์แล้ว ตัวอย่าง เช่นนี้ก็มีให้ท่านดูอย่างมากมายทีเดียว กรรมประเภทที่สองที่ให้ผลตามลำดับ กรรมหนักกรรมเบา นั้นก็คือ อาจินกรรม กรรมที่ทำ จนชิน เช่นฝ่ายดีทำบุญอยู่ทุกวัน ตักบาตรอยู่ทุกวัน รักษาศีลปฏิบัติธรรมเป็นประจำ พอตายขึ้นไปสวรรค์ก่อนเลย ถ้าจะมีโชคมีลาภคนที่ทำความดี คนทำความดีมักจะมีโชคลาภ ใครๆก็อยากจะช่วยเหลือคนดี ไม่ว่าหน้าที่การงาน ยศถาหรือบรรดาศักดิ์ต่างๆ เขาจะคอยอุดหนุนสนับสนุนคนดี ให้คนดีก่อนเป็นธรรมดา จึงควรทำความดีให้เป็นนิสัย เป็นกิจวัตร ทำให้เป็นนิจศีล ทำให้เคยตัว ถ้าไม่มีกรรมหนักอื่นๆมาเบียดเบียน มาตัดรอน อาจินกรรม กรรมที่ทำจนชินนี้จะให้ผลก่อน ไม่ต้องร้อนใจไป แต่ถ้าเป็นอาจินกรรมฝ่ายชั่ว เช่น คนฆ่าหมูอยู่เป็นประจำ เวลาจะตายจะร้องเสียงเหมือนหมู คนฆ่าวัวเชือดคอวัวอย่างที่โรงเชือด โรงฆ่าสัตว์ทั่วไป ให้ตามไปดูตอนตายเถิด เสียงร้องเหมือนวัวไม่มีผิด พวกเล่นไก่ชน เล่นปลากัดก็เหมือนกัน ให้ระวังอาจินกรรม คุณอาจินเขาไม่ปล่อยท่านหรอก เขาตามล่าเราแน่ๆ ถ้ายังไม่เลิก 3. คืออาสันนกรรม กรรมให้ผล ก่อนตาย ก่อนตายควรทำจิตใจให้ดี ก่อนที่จิตจะออกจากร่าง กว่าจะทิ้งร่างให้คิดถึงแต่ความดี ให้ภาวนากรรมฐาน จิตจะได้ยึดเอาสิ่งดีงาม คนโบราณเขาจึงบอกคนใกล้ตายให้ภาวนา สัมมาอรหัง หรืออรหัง ให้ใจมาเกาะพระ อรหังคตินิมิตกรรม นิมิตอื่นจะได้ไม่มารบกวน จะได้ตายอย่างเป็นสุข ไปสู่สุคติภูมิ 4 ท่านเรียกว่า กะตัตตากรรม กรรมที่สักแต่ว่าทำ ไม่มีเจตนารุนแรงอะไร แต่ก็มีผลและกรรมให้ผลเหมือนกัน อย่างหลวงพ่อ ตอนเด็กๆชอบจับลูกหมาโยนน้ำเล่น เพราะบ้านเรานั้นอยู่ใกล้แม่น้ำลำธาร อยู่ใกล้คลอง เห็นลูกหมาตัวเล็กๆเป็นไม่ได้ ชอบเล่นกับมัน เล่นธรรมดาก็ไม่ว่า จับหมาโยนน้ำเล่นเป็นของสนุกสนาน แล้วเป็นอย่างไรตอนนี้ โดนน้ำพัดไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่ถึงตาย เพราะไม่ได้เจตนาที่จะฆ่าลูกหมา เจตนาเล่นกับมัน เล่นพิเรนพิเรน ผลของกตตากรรม กลายเป็นภูมิแพ้ เจ็บคอ เป็นหวัดอยู่ในปัจจุบัน ถูกละอองฝุ่น ถูกความเย็นเป็นไม่ได้ <coughs> นั่งรถแอร์เย็นๆ ก็ไม่ได้ จึงไปไหนไม่ค่อยได้ ไม่เหมือนองค์น้องเขา ขึ้นเหนือล่องใต้ได้เป็นประจำ เพราะท่านไม่ได้ทำกรรมอย่างเรา จึงไม่ต้องมารับผลแห่งกรรมนี้ กรรมประเภทที่สามนั้นก็คือให้ผลตามกาลเวลา ก็มีสี่อย่างคือ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมที่ให้ผลในชาตินี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า ทันตาทันใจเลยทีเดียว เรายกมือไหว้เขา เราชมเขา ถ้าให้เกียรติเขาช่วยเหลือเขา ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ความดีนี้ก็จะให้ผลแก่เราในปัจจุบันทันตา แต่ถ้าเป็นตรงกันข้าม เช่นไปด่าเขาไปฆ่าเขา ไปลักขโมยของเขา ผิดลูกผิดเมียเขา โกหกตอแหลเขา ไม่ซื่อสัตย์กับเขา ไปหักหลังเขา กรรมนี้ก็ให้ผลในทันตาเหมือนกัน ให้ผลชาตินี้แหละ ทั้งความดีและความชั่ว ท่านผู้ฟังก็เลือกเอา ว่าท่านผู้ฟังจะเลือกทำกรรมดีหรือกรรมชั่วนะครับ แม้แต่แก้กรรมตัดกรรม ช่วยเหลือคนอยู่ก็ให้ผลในชาตินี้ ทันตาเห็นเหมือนกัน จึงมีคนหลั่งไหลมาตรวจกรรมไม่ขาดสาย นี่ก็เป็นเรื่องของกรรมที่ขึ้นว่าใครจะเชื่อ ใครจะไม่เชื่อ ก็เป็นแต่เพียงความเชื่อของแต่ละบุคคล 2. อุปัชเวนี อุปัชเวท อุปัชเวทนียกรรม กรรมให้ผลในชาติหน้า คือชาติที่สองจากชาตินี้เรียกว่าตายจากชาตินี้ก็ไปเกิดในชาติหน้า ผลบุญและผลกรรมที่ทำไว้ก็จะติดตามไปให้ผล ตัวอย่างเช่นแม่กิมหลัง ชาติก่อนไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดมหาธาตุกรุงเทพ ตายแล้วมาเกิดเป็นเด็กหญิงรัตนาระลึกชาติก่อนได้หมดเลย เล่าให้พ่อแม่ในปัจจุบันฟัง จนถือเป็นข่าวฮือฮากันไปทั่วโลกเพราะพิสูจน์หลักฐานได้หมด ที่นอน ที่อยู่ที่ปฏิบัติและชี้ทักแม่ชีจันเพื่อนเก่าได้ ชี้บอกลูกสาวในอดีตชาติก็ได้ นี้เรียกว่าผลของ อุปัชเวทนียกรรมกรรมที่ให้ผล ในชาติที่สองนั้นก็คือ ปฏิบัติธรรมในชาตินี้ทำความดีในชาตินี้ เมื่อตายไปเกิดในชาติหน้าจึงไปเกิดได้ดีเพราะทำกรรมดีเอาไว้ ฝึกสติไว้ดีในชาตินี้ตายปั๊บก็ไปเกิดปุ๊บระลึกชาติระลึกตนได้เอง ยิ่งไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นยมอินทร์ยิ่งระลึกชาติได้ในทันที ทำความดีอะไรไว้จึงจะได้รับบุญมักเกิดดีอย่างนี้จะรู้ได้หมดเพราะเป็นกายทิพย์ เป็นกายทิพย์มีหูทิพย์มีตาทิพย์ โดยธรรมชาติของเทพเรื่องนี้ถ้าท่านสนใจอยากรู้ให้มากกว่านี้ ก็ขอให้ดูในหนังสือกรรม ปทีปเล่มที่หนึ่งของเจ้าคุณวิลาศยานวโรท่านเขียนไว้ดีมาก ชัดเจนตัวอย่างมากมายอ่านแล้วก็ซึ้งใจจริงๆนะครับ สามนั้นก็คืออัปปราปริยเวทนียกรรม กรรมที่ให้ผลในชาติที่สามเป็นต้น กรรมที่ให้ผลในชาติที่สามเป็นต้นไป เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านชาติต่อไป และต่อต่อไป คนสมัยใหม่เขาไม่เชื่อ ยิ่งเป็นสายปรมัตถ์ คือปฏิบัติสายวิปัสสนาในขั้นปรมัตถ์ เขาจะไม่สอนเรื่องเวียนว่ายตายเกิดเรื่องการข้ามภพข้ามชาตินั้นไม่ให้สนใจเลย 4. อโหสิกรรม กรรมที่ไม่ให้ผลเรียกว่าให้อโหสิกัน อย่างที่องค์น้องเขาขอท่านแผ่เมตตาว่า เราไม่ก่อเวรแก่ท่านแล้วท่านอย่าก่อเวรแก่เราเลยเราไม่เบียดเบียนแก่ท่านแล้ว ท่านอย่าได้เบียดเบียนแก่เราเลย เราทำความลำบากแก่ท่านแล้ว ท่านอย่าทำความลำบากแก่เราเลย เราแผ่ความสุขให้แก่ท่านแล้ว ท่านจงมีความสุข ยิ่งยิ่งไปเถิด เมื่อยิ่งแผ่เมตตาไปแล้ว กรรมนั้นก็พอดีกลับหลายกลายเป็นดีกลายเป็นอโหสิกรรม ทั้งหมดไป ท่านผู้ฟังครับนี่ก็เป็นเรื่องของกรรมนะครับ กรรมที่พระพุทธองค์ทรงแบ่งไว้3ประเภทก็คือให้ผลตามหน้าที่ให้ผลตามลำดับแห่งกรรมหนักและกรรมเบา ให้ผลตามกาลเวลา และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ครูโจ้นได้นำมา ถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้นะครับ ซึ่งเรื่องราวของกรรมนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ ในทางพระพุทธศาสนา และก็เป็นเรื่องราวเรื่องเล่านะครับท่านผู้ฟังทั้งหลายก็จงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องไหนที่เป็นคติธรรมแล้วท่านสามารถที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติในทางที่ดีได้ ก็ขอให้ท่านน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของท่านเอง แต่หากเรื่องใดขัดกับจริตจิตใจของท่าน ท่านก็จงลืมไปเสียอย่าได้นำมาพินิจพิเคราะห์พิจารณา ถือว่าเป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินเท่านั้นนะครับ สำหรับในวันนี้นั้น ครูโจ้น ก็ต้อง ขออภัยหากครูโจ้นนั้นผิดพลาดแต่ประการใดครูโจ้นก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังทั้งหลายมาไว้ณโอกาสนี้นะครับ และสำหรับวันนี้ครูโจ้นก็ขออาราธนา เอาคุณแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาลแห่งนี้นั้น บารมีแห่งพระแก้วมรกต พระสยามเทวาธิราชเจ้า พระแส่เมืองพระทรงเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสยามประเทศนี้ ขอจงดลบันดาลให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายนั้น คิดหวังแต่ประการใดก็ขอให้สมตามความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ สำหรับวันนี้นั้น ครูโจ้นก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ